จ้ะสวยมาก
นั่น เมื่อกี้ได้มุมไหนนะมุมสวย
โอ้ยอย่าสยายสวยมาก ใกล้ๆเหม็นด้วยนะ
ท่าไหนนะท่านี้
งามแท้
ปากส้มนะ
ส้ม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 เมริลีนมอนโรไง
อ้าวเฟิร์นจะเหี่ยวหักตามพระเขาขนาดนี้แล้ว
ได้ท่านั้นพอดี
กิฟช่วยไปสามตัว
จะบอกว่าผอมมากใช่ไหม
ไม่ใช่
ตบหน้ากันเลยดีกว่า
มันไม่สวย พี่ซี่โดดครับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มันมืดมาใกล้ๆ
มันจะเข้าหัว
มันเห็นหัวว่าอะไรคะมิ
เนี่ยนั่งกินเสร็จแล้ว
ว่า
อย่าน
อกลู่นอกทาง อ๋อ ไม่ได้นอกลู่นอกทาง
เสร็จแล้วล้มมาทั้งต้นกันเลย
เริ่มแล้วเดี๋ยวแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้นไม้หมดต้นแล้ว
บอกไม่มีงานอ่ะพักผ่อนนะ อะไรนะคะ
ไม่มีวันไหนไม่มีงานให้นอนอยู่บ้านห้ามเที่ยว
แล้วดูยังไง
ไม่ค่ะมีทุกวัน
ดูยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ไม่ตอบเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ แป๊บนึงนะ นายหัวสั่งมา
จะหลบเข้าในมุมมืดทำไมเนี่ย
อ๋อเหรอ
จะได้กันแล้วนะ
เมื่อกี้ไบร์ทได้ตังค์เยอะเลยอ่ะ
ขอบใจมากพี่
กลับบ้านเหรอ
เห็นหัวพี่